น่าอยู่น่าอยู่ดูติดแม่น้ำ มองเห็นแม่น้ำบ้านเรา ขึ้นไปชั้นสองค่อยเห็นแม่น้ำ พันธุ์เดียวกับที่บ้านป้านะคะ สวยงาม ดูนี่ต้นสูงสูง นี่ของจริงนะคะเพื่อนๆกินได้ แกเก็บเข้าบ้าน เพราะว่ามันเริ่มหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวป้าจะเอากิน
Det står ett hus där. Du kan ta kort på.
Fast man hör ju nu att folk tittar ju mer på priser än nu än de har gjort.
ป้าอยู่ตรงนี้ค่ะ สามีของแกเป็นช่างถ่ายรูปนะคะ นี่มันอยู่หน้าบ้านของแกนะ แกถ่ายรูปไว้
Du ser vovven är som barn.
อ๋อเดี๋ยว <laughs> บอสเรียกอะของเล่นเด็ก
Det är vovven.
เมื่อก่อนที่แกอยู่ประเทศของแกนะคะ ภาคติดกับเดนมาร์ก ไอ้แกทำไอ้แกทำโคมไฟ โอ้ยกว่าจะนึกได้ แกทำโคมไฟอะเพื่อนๆ แกก็ให้ที่บ้านด้วยนะ สวยๆ แกทำหลายรูปแบบด้วยนะ